สวัสดีทุกท่านเราก็มาลุยกันต่อ ตอนนี้เราปูแผ่นได้หนึ่งชั้นแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้เหลือตรงนี้นิดนึงเอาเดี๋ยวปูตรงนี้อีกนิดนึงก่อน แล้วก็จะขึ้นชั้นที่สองนะทุกท่าน เออ เหลืออีกนิดนึง เออ พอดีเลยหรือเปล่านี่ โอ้ เกือบเนาะ เกือบพอดี หาอันที่เล็กกว่านี้อีกหน่อยนึง แจ๋วๆเลย สาธุพอดีเป๊ะเลยบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เออ เอ๊ะ อืมสวย แข็งแรง นะ วางของได้หนักๆได้สบาย หายห่วงนะทุกท่าน เดี๋ยวทดลองวางถังสีให้ดู นี่คือถังสิบแปดลิตรนะท่าน ไอ้สิบแปดลิตรนะ มันเหลืออยู่ประมาณ ประมาณนี้แหละ ลดเหลือ อ่าลดสักห้าโล เหลือสิบสองโล แผ่นสิบสองโล ยกขึ้นยกลงแผ่นไม่เอ็น นะฮะ เออเพราะว่านี่ผมวางเหล็กแนวตั้งฉากมันมันรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว นะ บัดทีนี้เราจะมาปูแผ่นด้านบน นะเริ่มนะด้านบนเนี่ยเอาสีอะไรก็ได้นะทุกท่าน เพราะว่ามันด้านบนเรามองไม่ค่อยเห็น เออ ด้านบน แผ่นนั้นมาคุณรู้นะ เดี๋ยวลองมา อืม ใครนี่แผ่นนี้ เอาเอาสว่านมา เอาน็อตมา เอาคือบ่ท่านี่ บ่ท่าสี
ท่าแล้วมันมันลอกออกเลย
บ่ได้ลอกเลยบ่ได้ท่าเลยนะนะ จะว่าท่าอยู่บ่ ท่าอยู่บ่
ท่าแล้วนั่น
ฮะ
ท่าหมดเลยเลย
นี่นะ มันลอกบ่นี่ มันบ่ได้ท่าได้นี่เด้
นี่เลย
<laughs> เอ้ยว่าแต่ลอกออกพี่น้องเบิ่ง มันลอกออกได้ไดนี่
ข้างบนข้างล่างท่ามันแม่น
นี่
เขาท่าตัวนี้เลยก็เขาก็ย่างมาท่าตัวนี้
ถ้ามันลอกออกมันก็ต้องมีรอยถลอกสิ อันนี้มันบ่มีรอยถลอกบ่มีรอยทาสีเลย มีแต่รอยเล็กนี่ เอ๊ะอุตส่าห์ให้ทาสี
ทำไว้
<laughs> โอ้ยได้รอสีแห้งเนี่ยได้บ่นี่ บ่ได้การเลย
ยังลายสีไปครึ่ง
พี่น้องเอ้ยฮะ จะทาเอง บ่ได้ทาสีแห้งแล้วติดตั้งเลยละบ่นี่ขี้คร้านทาแล้ว เฮ้ยอาศัยลุงสาดนี่บ่ได้เลยทาสีนี่
ข้างนอกข้างในผมเอาหมดแล้วนะเหรอ
ถ้าทาสีมันก็ต้องเห็นร่องรอยสิ มันบ่ได้ถลอกก็บ่ได้ทา เออมันบ่แม่นจังไดล่ะมันแม่นมันคือสิเห็นสีอยู่ เออ ลุงสาดเอ้ย สมทาสีนี่ก็เฮ็ดบ่สำเร็จ สิไปเฮ็ดหยังได้ ตาเจ้าบ่ดีบ่เดี๋ยวนี้เจ้าบ่เห็นบ่ <coughs> เอา ยิงเลย รอไม่ได้แล้ว อะใส่ไว้คือเก่า บ่ทาสีแห้งละ ใส่แม่มาโลด สร้างมัน อืมวางขอแค่อย่าตูด ทาปุ๊บยิงปั๊บ อืม มาตรฐานเกิน ข้างบนคละสีพี่น้องเอ้ย สีใดก็ได้หมดแหละขอแค่วางของได้ อืม เอา ไม่รู้ว่าแผ่นยื่นมา แผ่นน้อยๆนี่ก็ได้นี่ หรือ มีแผ่นเต็มเนี่ยทั้งหมดหรือบ่แผ่นเต็มเหลือเหลือสำนีเนาะ เอาตัวนี้ตัวนี้แผ่นเต็มมาก่อน อืม เอามาแผ่นเต็ม หมดแล้วเนาะ อ่ะดีเต้า อ่ะประกบใส่เหล็กตัวนี้ได้มา อืม อ่านั่นแหละใส่เหล็กนั่นเลยเออ อืม โอ้ใบอันนี้ก็แตกหมดแล้ว หาใบใหม่บ่รู้ นี่บ่เนาะใบใหม่นี่ ไปหาใบใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยใบแตกหมดแล้ว ใบตัดปูน แตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นไหมมันแตกเมื่อกี้มันกระเด็นโดนสังกะสีเมื่อกี้ตับเลยเมื่อกี้นี่มันแตก ถ้าคนตัดไม่เป็นนี่เมื่อกี้เข้าตาได้เมื่อกี้นะ เวลาเวลาเราตัดใบอันเนี้ยน่ะเราอย่าได้มั่นใจเด็ดขาดว่ามันเป็นเหล็กแล้วมันจะไม่แตก เห็นบ่พี่น้องมันแตก พอมันแตกแล้วมันก็โดนมันมันกระเด็นโดน แผ่นหลังคาเมื่อกี้นี่ตับเลย แต่ไม่โดนหน้าเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้เอาหน้ามาไว้ตรงฉากเวลาเราตัด นะอันนี้คือป้องกันได้ในระดับดีเลยแหละนะ ต่อให้มันแตกยังไงก็ตามมันจะไม่กระเด็นโดนหน้าเราเพราะว่าเราหน้าเรามันอยู่คนละระดับ เราเวลาเราตัดแล้วเราอย่าเอาหน้าเราไปไว้ตรงตรงแผ่นตรงกับแผ่น เออ ฮะ แตกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาใบอันใหม่ก่อน มีบ่นอกบ่นี่ ใบอันนี้ก็ใช้มาหลายหลังแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องซื้ออันใหม่ สักที มีหรือเปล่า เหมือนมันเคยมีอยู่สองสามตัวอยู่นะ อืม เหมือนจะไม่มีนะพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ไงเนี่ย โอ้เกือบ เกือบไม่มีเกือบไม่เห็น ได้อยู่ อ่ะเอาใบ ใบตัวนี้จะไม่มีดอกนะเป็นใบตัดกระเบื้องเหมือนกัน ตัดได้เหมือนกันมันคนละแบบ อ่ะฝากไว้ที่นี้ทุกท่านดีครับ